สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีกุมภ์นะคะ อ่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ ห้าไม้ สองเหรียญค่ะ Eight of Cups เก้าถ้วย The Devil นะคะ The Tower Nine of Wands ค่ะ Eight of Swords The Sun ค่ะ และ Nine of Cups นะคะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวราศีกุมภ์นะคะ ค่ะ ก็บอกเลยว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้คุณก็อาจจะแบบ เคลียร์ทางมาสัก เอ่อ สักพักหนึ่งแล้วเหมือนกับว่า เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะเจอกับปัญหาวุ่นวายใจ อาจจะเจอกับอุปสรรคมาแล้ว แล้วเหมือนคุณทั้งคู่ก็กลับมาทบทวนความสัมพันธ์กันใหม่ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ ในหลายๆคู่อาจจะมีเรื่องโกรธกันงอนกันหรือห่างกันไปแล้วกลับมาคืนดีรีเทิร์นกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่นะคะ เพราะตรงนี้พลังงานของสองเหรียญขึ้นมานะ เป็นการกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันเป็นอะไรที่ยังตัดกันไม่ขาดอะค่ะ ยังกลับมาดีลกันได้อยู่ แล้วก็เอ่อเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่เหมือนเอ่อเข้าใจกันมากขึ้น ผูกพันกันมากขึ้น เอ่อชัดเจนกันมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึกอะค่ะ ก็บอกเลยว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่อาจจะหลงเสน่ห์ตัวเองนิดนึงอะค่ะในตรงนี้เนาะ ก็อาจจะมี เอ่อปัญหาเรื่องความหึงหวงอยู่นะในคู่ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ ถึงยังไงแล้วเขายังเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับชาวกุมมากๆ คุณอยู่ใกล้เขาแล้วคุณรู้สึกอบอุ่นใจค่ะ อ๋อ ในตรงนี้นะคะก็ เป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะเกิดปัญหาอาจจะเกิดประเด็นกันได้แบบโดยไม่ทันตั้งตัวเนาะ หรือว่ามีเรื่องราวที่จะทะเลาะกันได้แบบไม่ทันตั้งตัวด้วยค่ะ และอีกในหนึ่งนะคะ ชาวราศีกุมนะ คุณอาจจะได้รับของขวัญของพิเศษจากคนรักอะค่ะ เหมือนมาทำเซอร์ไพรส์เหมือนเป็นอะไรที่ อาจจะแบบว่า ไม่คาดคิดเนาะว่าเขาจะมีทำเซอร์ไพรส์ให้คุณเนาะในช่วงนี้หรือมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนรักค่ะ มีพลังงานขึ้นมาเนาะ แต่ก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงเวลาที่ เป็นช่วงเวลาปรับตัว เป็นช่วงเวลาที่ให้โอกาสกันในการปรับตัวค่ะ ก็ยังไม่ราบรื่นเนาะ แต่ว่ายังไปต่อกันได้อยู่ แล้วก็ยังเขาเรียกอะไร มันเหมือนกับดีขึ้นกว่าเดิม ความรู้สึกนะตอนนี้ ระหว่างคุณกับเขามันดีขึ้นกว่าเดิม มันดู นิ่งขึ้น ดูชัดเจนขึ้น ดูเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่อาจที่จะเชื่อใจกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ให้โอกาสกัน ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ เอ่อ ศึกษาดูใจกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ The Empress สิบถ้วยนะคะ Eight of Pentacles The Magician ค่ะ สี่ไม้ หกดาบ แปดเหรียญค่ะ King of Wands นะคะ แล้วตามมาด้วย Nine of Swords โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของเขาเนาะ ก็บอกเลยว่า เอ่อ ที่ผ่านมาเขาก็มีการทบทวนตัวเองเหมือนกันค่ะ ว่าเขา เอ่อ รู้สึกยังไงกับคุณ หรือว่าเขาพร้อมที่จะไปต่อกับคุณไหม เขาพร้อมที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ไหม เหมือนเขาก็ถามตัวเองอยู่ เขาก็ตกตะกอนความคิดตัวเองอยู่อะค่ะ แต่ตรงเนี้ยค่ะ คุณตรงสเปคตรงไทป์ตรงใจเขา ยังไงแล้วอะค่ะ เขารู้สึกว่า เอ่อคุณรักเขาแหละ เขารู้ตัว เขาสัมผัสได้ว่าคุณรักคุณหวังดีกับเขา เขาก็ happy ending ค่ะ ที่มีคุณเข้ามาเนาะ เขารู้สึกดีกับคุณค่ะ แล้วก็อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับคุณแบบจริงจังนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขา แล้วก็เหมือนกับ เขาก็มองไปถึงว่า เอ่อ จะคบกันไปถึงขั้นที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันไหม หรือ เอ่อ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่อาจจะยังต้องปรับกันอยู่อะค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักมา แล้วเขาก็ยังไม่อยากที่จะให้มันกลับไปซ้ำรอยเดิมซ้ำรอยเก่าอะค่ะ เหมือนเขาอยากที่จะแน่ใจ อยากที่จะมั่นใจกับคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ ค่ะ แปดเหรียญขึ้นมาเนาะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ ณ ตอนนี้เวลาเนี้ยเขาพยายามที่จะ เอ่อ ปรับตัว เขาพยายามที่จะเรียนรู้ดูใจกับชาวราศีกุมภ์ให้มากที่สุด หรือว่าเขา เขาเรียกว่า เขาอยากที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ละ เขาก็ไม่อยากที่จะคบแบบเล่นๆแล้วอะค่ะ อยากที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้วเนาะ แต่ว่าด้วยพลังงานแล้ว เขาก็ยังมีพลังงานของความเจ้าชู้ เขาก็ยังมีพลังงาน มี เขาเรียกอะไร ยังมีเสน่ห์อยู่อะ ยังมีคนที่ยังหมายปองเขาอยู่อะค่ะ ในตรงนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งเลยทีเดียว แต่ทีเนี้ย ด้วยพลังงานแล้วนะ ตอนนี้เวลาเนี้ยเขาอยากที่จะ เอ่อ ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้กับชาวราศีกุมแบบจริงจังแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาก็พยายามที่จะปรับตัว พยายามที่จะ เอ่อ ใช้เวลากับชาวราศีกุมแบบจริงจังเหมือนกันนะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะว่าเขารักเขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย The World ค่ะ Death ค่ะ สองดาบค่ะ เขาก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเนาะ เหมือนกับเขาก็แบบใช้เวลาในการที่จะพิสูจน์ใจพิสูจน์รักอยู่นะ เหมือนที่ผ่านมาอย่างที่บอกค่ะ เขาเคยผิดหวังเคยเสียใจเคยอกหักมา เคยอกหักมา เคย เอ่อ เสียใจเรื่องความรักมา แล้วก็ไม่อยากเสียใจซ้ำสองเนาะ เก้าถ้วยนะ แปดถ้วย เก้าถ้วยละ เอ่อ Nine of Cups นะคะ เขามีใจให้กับคุณนะ แต่เขาก็ไม่มั่นใจค่ะ เขาก็มีความหวั่นใจอยู่ Queen of Wands เจ็ดดาบและสามดาบ เหมือน ที่ผ่านมาก็ถามว่าเขาโลเลลังเลไหมใช่ค่ะ เขาเหมือนกับไม่มั่นใจอะ เหมือนอยากพิสูจน์ใจตัวเองอะค่ะ ว่าเขามั่นใจกับชาวราศีกุมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม พร้อมที่จะไปต่อกับชาวราศีกุมไหม อ่า ถูกใจไหม ถูกใจปิ๊งไหมปิ๊ง แต่ว่า อืม มันยังไม่ได้รักหมดใจอะ มันเหมือนรอเวลา รอพิสูจน์ใจ รอพิสูจน์รักอะค่ะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีตัวเลือกเนาะ เขาก็มีเหมือนคนคุย มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาแบบ ขายขนมจีบเขาอยู่อะ เขาก็เลยเหมือนรู้สึกว่า เอ่อ เขาไม่มั่นใจว่าตัวเขาเองจริงๆแล้วอะใจเขาเป็นยังไงอะค่ะ แต่ณตอนนี้เวลานี้เขามีใจให้กับชาวราศีกุมนะ โอเคค่ะ มาดูค่ะว่าคู่ที่โกรธกันมีปัญหากัน จะได้คืนดีรีเทิร์นกันไหมเอ่ย Nine of Wands ค่ะ เก้าไม้เนาะ ห้าเหรียญ Nine of Cups นะคะ The Hierophant ค่ะ สี่ถ้วย อ่ะ ยังรู้สึกโกรธ ยังรู้สึกแบบ ไม่โอเค เพราะว่าเป็นปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ พยายามปรับพยายามจูนแล้วก็ยังมีประเด็นกันอยู่อะค่ะ แปดดาบ แต่ถามว่าตัดใจได้ไหม ตัดใจไม่ได้เนาะ มาแล้วค่ะ พลังงานของสองเหรียญและ Hierophant ขึ้นตรงกันเนาะ ก็คือสุดท้ายแล้วไม่ว่าเขาจะทำให้เสียใจมากน้อยแค่ไหนอะ ก็แบบตัดใจจากเขาไม่ได้ค่ะในตรงนี้เนาะ เป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งค่ะ ห้าถ้วยยังน้อยยังน้อยใจอยู่นะ แต่ก็เลือกที่จะให้โอกาสเขา สเตรงอะค่ะ ก็รวมๆแล้วสุดท้ายแล้วก็ตัดใจจากเขาไม่ได้ สุดท้ายแล้วเขาทำให้คุณเสียใจ แต่คุณก็ยังต้องให้โอกาสเขาอยู่ เพราะว่ารักเขา แล้วก็ ไม่อยากให้โกรธกันนานไปกว่านี้เนาะ กลัวค่ะ กังวลเหมือนกัน กลัวเหมือนกัน ก็ไม่อยากที่จะปล่อยมือจากกันเนาะ สุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะปรับความเข้าใจ เลือกที่จะให้โอกาสกันต่อค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ The Moon ห้าเหรียญ สิบถ้วยค่ะ หกเหรียญนะคะ Nine of Pentacles ค่ะ The Star ค่ะ Temperance ค่ะ Page of Cups Page of Pentacles นะคะ และแปดดาบ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนะคะ ก็บอกเลยว่ายังคงรู้สึกไม่สบายใจ ยังคงรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เนาะ หลายครั้งที่เขายังทำให้คุณนอย ยังทำให้คุณน้อยใจ ยังทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแบบ วิ่งตามความรักนี้อยู่เพียงฝ่ายเดียวอะค่ะ ไม่มั่นใจว่าเขาจะรักคุณเหมือนอย่างที่คุณรักเขาไหมเนาะ ยังไงแล้วก็ยังเลือกที่จะรอให้เขาปรับ เลือกที่จะรอให้เขาเอ่อ พยายามเปลี่ยนแปลงหรือว่าพยายามแก้ไขในสิ่งที่ยังมีปัญหายังมีประเด็นอยู่อะค่ะ ก็ยังรักเขาอยู่และยังต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เนาะ ในหลาย ๆ ครั้งค่ะ คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อย คุณรู้สึกท้อใจนะคะ ชาวราศีกุม บางทีบางครั้งอยากจะจบ อยากจะยุติ อยากจะ move on นะ แต่พอสุดท้ายแล้วถามใจตัวเองแล้วเสียงหัวใจก็เรียกร้องอะค่ะ ว่ายังไงแล้วก็ยังต้องการเขาอยู่เนาะ เลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ อืม ยังคงเลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้เนาะ แม้แต่ว่ายังไม่มั่นใจ แต่ว่า ถามว่ามีใจให้เขาไหม มีใจรักเขาไหมรัก แต่ก็ไม่แน่ใจค่ะ กลัวกังวลใจเนาะ อืม เป็นอะไรที่ อ๋อ รักไปคิดไปกังวลไปอะค่ะ แต่ก็ตัดเขาไม่ได้นะ ในตรงนี้ยิ่งนานวันยิ่งผูกพัน ยิ่งนานวันก็ยิ่ง เอ่อ เขาเรียกทำใจที่จะ move on น่ะยากมากค่ะในตรงนี้เนาะ ยิ่งผูกพันกันมากขึ้น ยิ่งรักเขามากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ แล้วเหมือนกับว่าตัวคุณเองพยายามที่จะมองข้ามในสิ่งที่มันเป็นประเด็นในสิ่งที่มันจะทำให้เป็นปัญหา พยายามที่จะ move on จาก เอ่อ ความคิดที่ไม่สบายใจเหล่านี้ไปให้ได้อะเนาะ ค่ะ ก็ถือว่ายังมีเรื่องราวที่ยังต้องปรับกันอยู่เนาะในช่วงในคู่ของชาวราศีกุมอะค่ะ อืม แต่ยังไงแล้วมันยังไปต่อกันได้ แต่ก็อาจจะเหมือนกับ รู้สึกนอยๆหน่อย รู้สึกเหนื่อยๆหน่อย แต่ว่าก็ยังเลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ย เพราะว่าไงแล้วคุณก็ยังรักเขาอยู่อะค่ะ อ่า ขอพลังงานของไพ่หน่อยค่ะ ในอุปสรรคปัญหาที่เป็นอยู่เป็นยังไงบ้างเอ่ย อ่า แปดเหรียญขึ้นมา King of Swords The Hanged Man ก็เลือกที่จะปรับตัวกันมากกว่าเนาะ เลือกที่จะให้โอกาสกันนะคะ สี่ดาบ The Empress สองถ้วย อืม เขาก็ยังเป็นคนที่ใช่ ยังตรงสเปค ยังตรงไทป์เนาะ Eight of Wands ค่ะ Nine of Swords และ The Lover อืม ค่ะ สุดท้ายแล้วก็ยังเป็นเขาอยู่ดีอะค่ะ ยังไม่สามารถที่จะ เอ่อ มันไม่สามารถที่จะ move on ได้หรอก ยังปรับตัว ยังพยายามที่จะ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไร ตีกรอบ ล้อมกรอบให้เข้าที่เข้าทางอยู่เนาะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ศึกษานิสัยใจคอกัน เรียนรู้ดูใจกันนะคะ ก็ทำให้มันความสัมพันธ์สามารถผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคไปได้เนาะ แต่ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยอะค่ะ สำหรับชาวราศีกุมเนาะ โอเคค่ะ สำหรับปีใหม่นี้มิกาก็ขออวยพรให้ชาวราศีกุมนะคะ สมหวังในความรักนะคะ แล้วขอให้อุปสรรคปัญหาต่างๆหมดไปเนาะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ